สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรวิ่งบนตัวเดียวเป็นสูตรใหม่ นะ คลิปนี้จะเป็นสูตรใหม่2สูตรนะครับแล้วก็สูตรเก่าอีก1สูตรนะครับสูตรเก่าจะเป็นหลัก10นะครับงวดที่ผ่านมามันหลุดนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับงวดนี้ นะครับ ผมก็ถือโอกาสมานะครับ มาปรับพูดง่ายๆมาปรับให้เป็น2ตัว มา1ตัวนะครับ อันนี้วิ่งบนสูตรใหม่นะครับมาได้ทุกเน้นไปที่10หน่วย นะครับ แล้วก็นี่ตัวนี้ฮะ ผมลงจริงให้งวดที่2งวดแรกนี้มันมาเป๊ะๆเลยที่หลัก10งวดที่ผ่านมามันได้เลข1นะครับแต่มันมาที่เลข0มันออก09 0ก็มาที่หลัก10เดี๋ยวผมจะไปปรับรถเฉพาะ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดเลยขึ้นไปนั้นก็เอาไว้เหมือนเดิมนะครับปรับเพื่อให้สูตรมันเดินต่อนะสมาชิกนะ1ก็เป็น0ประมาณเนี้ยนะครับ1เพิ่ม ไม่ใช่1ลดไปแต้ม1ก็เป็น0นะ0 1เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะสมาชิกนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับเป็นสูตรเก่านะครับ แล้วก็มาต่อกับทางเดินเลขทางเดินเลขนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะมาตัวไหนนะครับดูอย่างนี้สมาชิกอ๋อเลยนะครับอ่ะ ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด3สูตร5สูตรใหม่2สูตรสูตรเก่า1สูตรนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงฝากช่องด้วยกันแล้วกันช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อสมาชิกเด้อ เพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันครับ เดี๋ยวไปดูสูตรปรับกันก่อน สูตรปรับสูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมาได้เลข1นะครับ จริงๆแล้วเป็น10บนนะครับเป็น10บนก็เดี๋ยวปรับให้มันเข้านะครับ1 1ก็ 1ก็ลดแต้มไปอีก1ก็จะมาเติมข้างหน้านี้ก็จะได้เลข0จากตัวเดียวเป็น2ตัว นะเพื่อให้สูตรมันเข้านะครับ ก็อย่างเช่นงวดนี้ก็จะลดแต้มมาก็เป็น7อันนี้ก็เป็น1อันนี้ก็เป็น7เนี่ยประมาณนี้ฮะแต่ผมปรับเฉพาะ งวดที่ผ่านมานะครับปรับสูตรนั่นเองนะครับ ถ้าไม่ชอบตัวปรับก็หลุดแล้วก็หลุดไป ก็แล้วแต่สมาชิกนะครับแต่ผมจะปรับให้ดูนะครับถ้ามันปรับแล้วไม่มาก็ทิ้งสูตรนะครับ ที่ผ่านมามันออก309นะ มันก็จะมาเข้าตัวปรับตัวนี้ นะครับเข้าตัวปรับตัวนี้ นะครับก็คือเลข0ครับแต่ผมบอกไว้ก่อนว่า มาปรับทีหลังปรับทีหลังมันก็เข้าสิ ผมก็จะเขียนบอกไว้มันผิดนะครับมันเป็นเลขตัวเดียวนะครับงวดที่ผ่านมามันหลุดนะครับแต่ผมมาปรับเพื่อให้สูตรมันเข้าแค่นั้นเอง นะครับก็ถือว่างวดที่ผ่านมานะครับมันยังเป็นเลขตัวเดียวผมก็ เขียนผิดไว้ให้ นะครับ ปรับเป็น2ตัวจาก1ตัวเป็น2ตัวงวดนี้ได้เลขตัวไหนไปดูกันฮะเป็นสูตรปรับนะครับ <coughs> นี่ฮะ ถ้าเป็นลดแต้มผมไปเขียน4ก็ต้องบวก3นะครับ ลดแต้มก็ต้องบวก3ไม่ใช่บวก4นะครับ บวก3นะครับคงที่ นะครับ อ่ะ ก็ตามนี้นะครับบวกเป็นตัวเลขนะสมาชิกนะ สูตรก็ตามนี้เลยนะครับสูตรตามนี้เลยนะครับ0บวก9ได้9 9 9ลงท้ายเลข8 8 1ก็ได้9 9บวก9ลงท้ายเลข8 8บวก9ครับ0 9 9 9 9 8ท้ายเลข8 8 1เป็น9 8 1เป็น9 9 9ลงท้ายเลข8 8 9ลงท้ายเลข7 7 3ลงท้ายเลข0 0 6 0 6ก็ได้6 6 3ลงท้ายเลข9 9 9บวก3ก็ลงท้ายด้วยเลข ใช่ไหมฮะสมาชิกเอาใหม่ฮะ อันนี้3นะครับผมที่3บวก3ลงท้ายเลข6 6 6ลงท้ายเลข6 6ลงท้ายด้วยเลข6 6ลงท้ายด้วยเลข2 2บวก3ลงท้ายเลข5 5บวก9 5บวก9ลงท้ายเลข4 4บวก9ลงท้ายเลข3 3บวก1ลงท้ายเลข4 4บวก9ลงท้ายเลข3 3บวก9ลงท้ายเลข2 2บวก0อ่ะก็ได้2ฮะ2บวกเพิ่มไป1แต้มก็ได้3อ่ะงวดนี้ได้2กับ3นะครับอ่ะใครชอบ2กับ3ก็จัดไปใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ อันนี้ลดแต้มให้แล้วนะครับ2กับ3นะครับที่10บนนะครับ ที่10บน ลงจริงให้3งวดฮะงวดจริงที่1/6/68ฮะงวดนี้นะครับ2กับ3นะครับ อ่ะแต่ผมชอบสูตรใหม่มากกว่านะครับเพราะผมผ่านการทำให้ดูแล้วเข้าจริงตามนี้เดี๋ยวมาดูกันอันนี้เป็นวิ่งบนตัวเดียวนะครับผมชอบสูตรนี้มากกว่านะครับ งวดแรกนะครับสูตรได้เลข0เอ้ยได้เลข4นะครับ สูตรได้เลข4พออก894นะครับ4นะครับก็มาที่ หลัก หน่วยฮะ ส่วนมากจะมา10หน่วยนะครับสูตรนี้ เลขเด่นตัวเดียว นะครับ งวดต่อมาสูตรได้เลข6ฮะพอออก5 6 3นะครับ5 6 3 6ครับ มาที่ มาที่หลัก10บน ถูกเป็นงวดที่2ถูกเป็นงวดที่2งวดที่3สูตรได้เลข8นะพอดอก6 8 7 8ก็มาที่ นะครับหลัก10บน ถูกงวดที่3งวดที่4สูตรได้เลข7พอดอก2 2 7 7ก็มาที่หลักหน่วยฮะ เน้นๆที่10หน่วยนะครับสูตรนี้ ถูกเป็นงวดที่4งวดที่5สูตรได้เลข8ฮะ ผลออก388นับ388นะ8มาที่10หน่วย ถูก ครับ งวดที่ ผ่านมานะครับสูตรได้เลข9ผลออก309 9เข้ามาที่หลักหน่วยบนครับ9เข้ามาที่หลักหน่วยบนนับถูก เป็นงวดที่ นะครับ ถูกเป็นงวดที่6นะครับย้อนสูตรให้ดู6งวดแต่ผ่านการทำไปดูแล้วนะครับ งวดนี้งวดที่6ลงจริงให้เป็นงวดแรกนะครับ ก็บวกเป็นตัวเลขเลยนะครับ2บวก 2บวก8ก็ สมาชิกดูตามตำแหน่ง ตำแหน่งที่ผมมาร์กปากกาไว้นี่ฮะติ๊ก2ครั้งก็บวกกัน2ครั้งนะครับ อันนี้ก็คือวิธีทำนะครับเดี๋ยวผมจะบวกเป็นตัวเลขเพื่อไม่ให้การเสียเวลา2บวก8ลงท้ายเลข0 0บวก8ก็ได้8 8บวก1ลงท้ายเลข9 9บวก6นะครับ9บวก6ลงท้ายเลข5 5บวก3ครับ5บวก3ลงท้ายเลข8 8บวก3ลงท้ายเลข1 1บวก1ลงท้ายเลข2 2บวก1ลงท้ายเลข3 3บวก7คงที่ ลงท้ายเลข0ฮะ งวดนี้ผมชอบเลขตัวนี้มากที่สุดเลยนะผมว่ามันน่าจะมาตัวเก่านะครับสมาชิกนะ พิจารณาไปด้วยกันถ้าใครชอบ เลข0งวดนี้ ผมชอบเลข0นะ เผลอๆน่าจะมาตัวเก่าด้วยนะครับเอ้ยตำแหน่งเก่าด้วยนะครับ งวดประจำวันที่ 1/6/68 นะครับรอลุ้นกันนะครับ0จะมาไหม นะครับ ถ้า0มานะครับจะมากับตัวนี้ทีนี้อันนี้เป็นทางเดินเลขไม่ใช่สูตรนะสมาชิกนะดูดีๆนะครับ มันไม่ใช่สูตรนะครับ มันเป็นเลขที่ กองสลากนะครับนำมาออกนะครับ งวดแรกสูตรเนี่ยได้เลข3ออก3มาที่หลักร้อยถูกอันนี้3 4 5 6 7 8 9เนี่ยฮะ มันจะเรียงกันแบบนี้นะครับนี่ฮะ4มาที่หลัก <coughs> ก็มาที่หลักหน่วย5นะครับ มันเป็นทางเดินเลขนะครับอันนี้ผม เขียนขึ้นมาเพื่อให้สมาชิกได้ดูว่านะกองสลากนะครับเอาเลขนะ เรียงกันมาเลย นะครับ เรียงกันมาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย งวดที่ผ่านมาเนี่ย9งวดต่อไปสมาชิกคิดว่าตัวไหนนะ มันก็จะถ้าเป็นเลขเรียงไปเดี๋ยวมันก็จะเป็นเลข0นะสมาชิกนะผมว่าเลข0ยังติดอยู่ นะครับ คอยลุ้นกันนะแต่ผมชอบเลข0จริงๆงวดนี้งวดที่ผ่านมาชอบเลข บนนี้ชอบเลข บนชอบเลข8กับเลข9ล่างนี้ชอบเลข8นะครับ1/6/68รอลุ้นกันนะจะมีเลข0ไหม นะครับจะมีเลข0ไหมงวดที่จะถึงนี้มาชนกับสูตรนี้พอดีเลยอันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับชนกันทั้ง2สูตรที่เลข0แต่เป็นสูตรเก่านี้ไม่ชนเพื่อนเลย2กับ3ใครชอบก็จัดไปใครไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามเน้นไปที่0ฮะงวดนี้ ที่10หน่วยบนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ